นอนอยู่อยุธยา มานั่งที่ชัยโย โตที่วัดอินทร์ จำศีลที่วัดระฆัง นี่คือคำกล่าวขานที่บอกต่อกันมาถึงอริยสงฆ์ห้าแผ่นดินครับ สมเด็จพุฒาจารย์โต พรหมรังสี งานชิ้นนี้ผมทำจากแกะสลักจากคดกายสิทธิ์นะครับ ก็คืองาช้างมหานิลดำที่ขุดพบที่ฟอสซิลที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดโคราชนะครับ องค์สมเด็จพุฒาจารย์โตเป็นฟอสซิลงาช้างมหานิลดำนะครับ แล้วก็ผมฉลุลายร้อยล้านพันตำลึงเข้าไปใส่ห่วงด้านบนนี้จะเป็นลายเจ้าสัวนะครับ ดูด้านเพชรประดับเพชรที่ฐานล่างนะครับ มาชมด้านหลังเห็นไหมครับ จะเป็นลายสวยงามมากๆครับ คดธาตุกายสิทธิ์นี่เขาถือว่าเป็นธาตุมงคลอย่างยิ่งเลยครับ ยิ่งได้มาแกะเป็นสมเด็จพุฒาจารย์แล้วถือว่างานชิ้นนี้ล้ำค่ามากๆทีเดียวครับ